สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะ เป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมสำบายดีบ่ค่ะ Tukta ก็หวังว่าทุกท่านก็คงสิสำบายดีเนาะค่ะอ่ามื้อนี้ Tukta ก็มีนัดกับเพื่อนจะเฮ็ด YouTube นำกันเด้อค่ะกับ Tukta สิไปเล่นบ้านเขานั่นเองเนาะค่ะก็สิมีเพื่อนคนไทยมาอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออ่าก็ยังพากันระแวงหรือว่าหลอนอ่าโรคโรคอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> โรควิบวับนั่นเองเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าบ่ได้เพื่อนเขาก็เลยบ่ค่อยได้ชวนเพื่อนๆมาหลายเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อน Tukta ที่เฮ็ด YouTube นำกันเนาะค่ะ <laughs> บางคนก็คงสิรู้แล้วล่ะว่าเพื่อนคนนี้แม่นผู้ใดเนาะค่ะ แต่ว่าเพื่อนใหม่ก็อาจสิบ่ทันรู้เนาะค่ะ อ่า เดี๋ยวจักหน้อยเนี่ยค่ะ Tukta สิอ่าไปเตรียมของไปเตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะค่ะ Tukta ก็อาจสิอ่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวไป แต่ว่าก็อาจสิเฮ็ดแบบเล็กๆน้อยๆพวกน้ำจิ้มพวกหยังไปเนาะค่ะ แล้วก็อาจสิอ่าไปซื้ออาหารอยู่ระหว่างอ่าเคิงทางเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่แบบเฮ็ดหลายบ่ได้บ่มีเวลาเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจสิแบบไปซื้อเอาอยู่ระหว่างทางเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดก็เข้ามาติดตามรับชมคลิปรับชมวิดีโอนำ Tukta ได้เลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะคะ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Tukta เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่า Tukta กับลูกๆเด้อค่ะเด้อ
สิเตรียมบักพริก เตรียมตำน้ำพริกสดแล้วก็น้ำพริกบักพริกผงเนาะค่ะอ่าแล้ว Tukta ก็สิเตรียมของไปเฮ็ดยำข้าวปุ้นให้เขาเจ้ากินนำเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ นี่คือบักพริกที่ Tukta เก็บมาจากสวนเด้อค่ะ จากสวน Tukta เองเนาะเดี๋ยว Tukta นี่ค่ะสิมาตำใส่กระเทียมไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะพอจะไปถึงงานเราก็จังสิผสมเครื่องเอาเนาะค่ะนะคะสิเตรียมเครื่องไปบ้านเพื่อนประมาณนั้นล่ะค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดยั่วๆนะคะตำพริกสดใส่อามันนะคะอืมกลิ่นมะนาวท่านผู้ชม กลิ่นมะนาว กลิ่นน้ำปลากลิ่นอามันและนี่ก็น้ำจิ้มพริกผงหรือว่าพริกป่นนะคะอือหือท่านผู้ชม ชิมแล้วแบบเนี่ยค่ะอือหือสุดยอดเลยนะคะ ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำปลาร้าใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะอือหือสุดยอดเลยค่ะ
ต้นหอมผักชีเอาไว้โรยทีหลังนะคะ เผื่อมีเพื่อนเขาไม่ชอบค่ะ นี่ก็จะมาเก็บใบมะกรูดไปฝากเพื่อนด้วยนะคะอ่าปลูกมาสี่ปีแล้วค่ะ เพิ่งจะได้ต้นแค่นี้เอง เป็นต้นมะกรูดที่รักที่หวงที่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกยากมากสี่ปีเพิ่งจะได้แค่นี้เองค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ
เก็บใบมะกรูดแล้วก็ถั่วที่สวนด้วยนะคะ เอาไปตำที่โน่นด้วยเนาะก็ได้ตำหนึ่งอยู่เนอะท่านผู้ชม นะคะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดหน้าแล้วนะแล้วนะคะมะเขือเทศนะคะเอาไปไว้ใส่ด้วย คือทุกอย่างตอนนี้มันใกล้จะหมดหน้ามันแล้วหน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta จะไปล้างแล้วก็แพ็คเอาไปบ้านเพื่อนเลยค่ะ มะเขือเทศ ถั่วนะคะ ถั่วเนี่ยก็เอามาจากเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ คือเขาส่งเมล็ดมาให้เมื่อปีที่แล้ว ช่องพิมมี่สีอีสานนะคะ นะคะเขาส่งมาให้เนาะเราก็เลยได้ปลูกถั่วกินเนาะถั่วพันธุ์มาจากไทยด้วยค่ะเด้อก็ปลาทูทอดนะคะ ที่จะไปทำยำขนมจีนนะคะ เดี๋ยวก็จะนึ่งข้าวเหนียวต่อเลยเนาะเราก็จะเอาเส้นขนมจีนไปด้วยนะคะ ก็ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะปั้นใส่ถุงแล้วก็ใส่กระติบไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชม สั่งพิซซ่าไว้นะคะ ก็เลยนั่งรอจะเอาไปบ้านแตงด้วยนะคะ นะคะ อาจารย์จ้า ไล่ชา ออเดอร์พิซซ่าสองถาดใหญ่ค่ะ รอพิซซ่านะคะ เปล่าหน่อย เอายักวนกันอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ พิซซ่าสองถาด เอาถือไปบ้านแตงเนาะค่ะเนาะ เพื่อเหลือเก่าไปกินบ้านน้ำค่ะผู้ใดอยากเอากลับบ้านเก่ากลับประมาณนี้แหละทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่กินเลยจ้ะ พิซซ่าแล้วก็โอ้โหชอบอันนี้ อันนี้ดูคุกกิ๊กคุกกิ๊กคุกกี้น่ารักมากๆเลยอันนี้
คัพเค้กน่าทานมากๆค่ะ นิตาเพื่อนคนไทยทำมานะคะ
เอาฟอยล์ห่อ
ใช่ มีไก่ด้วย
ตอนใส่แล้ว
ให้เด็กๆกินก่อนนะคะ เด็กหิว
เอาครับ เดี๋ยวหลับ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ไอจีจี
ชอบกินครีมมี่กันหรือเปล่า
รู้ของ
ทำครีมมี่แบบ โอเลี้ยงแต่อร่อยนะ
อ๋อนี่หมูขอชิมได้ป่ะขอชิมกับน้ำจิ้มก่อนนะเนี่ยทำน้ำจิ้มมาอย่างขนมจีนนะคะ
น่ารักเนาะ
เขาชอบแบบ
แล้วก็ตำส้มตำนะคะ
ดูลูก
แล้วก็อันนั้น
เอาเอาแต่อาหารก็พอแล้วเนาะ
ยำหัว
เดี๋ยวคนรู้ว่าเราอยู่ไหน
นะฮะโอ้คนชงเหล้าว้าว
อร่อยแล้วไม่ต้องเติมแล้วแม่ว่าแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกอะไรแตงเขาเรียกอะไร
นะพีนาคาราดา
เออ
โอ้ยนี่ก็คือลาบหมูเหนือนะคะ
ลาบเหนือค่ะ
คุณแม่ประทานมานะคะ เจ้าของร้านอาหารเองเลยนะคะ บุญปากนะคะ ต้องกินต้องกิน
ว่าจะถึงแม่นะ
ราดแบบ
ราดลงไปเลยก็ได้ให้ให้ให้เต็มเต็มเลยให้มันท่วมเลยมันจะได้
ใช่ราดเยอะๆเลย อุ้ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวบีบบีบน้ำปลาเออบีบน้ำมะนาวเพิ่มอีก
ใช่แล้วก็บีบมะนาวขึ้นข้างบนใส่ข้างบนอ่ะ
อืม
โอ้โหแม่เอามิ้นของแม่นี่ใส่หน่อยนี่นี่นี่ตาเนี่ย แซ่บอิหลีตัว
เอามิ้นโรย
น่ะ เด็ดเด็ดวางเลยนะถ่ายรูปสวย เด็ดใบวาง
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
ไปหาที่แบบ
เราจะตักกินเลย
โรแมนติกนอนกันเถอะ เพราะตรงนั้นมันเยอะเด็ก
เจ้าของช่องยังไม่ได้เข้ากล้องเลยค่ะ
กระเดอะความจริงเราก็ไม่อยากไป
นี่นี่นี่มากินด้วยกัน
ไปไปถึง
มันตอนใหญ่นะเนี่ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ
มีห้องห้องว่างไหมเขาบอกไม่มีอะเต็ม พอเจ๊ก็หันไปมองมันเป็นเหมือนบ้านเล็กๆอ่ะ
จีนน้ำยาด้วยนะคะ น้ำยากะทิกับน้ำยาปลาร้านะคะ แตงก็ทำไว้สองอย่างแล้วก็
เห็นอีกทีหันหันไป
มีตรีนนะคะ มีตรีนไก่อบด้วยนะคะวู Halloween coming
It's good like quench your thirst.
แตงแตงหรือฮาโลวีนน่ากลัวกว่ากัน
It's like if like in your country when it's hot and you know
พูดเล่นนะคะ เป็นเพื่อนกัน
Yeah.
The uh, There's no light.
No,
No, they felt they felt something.
hand.
I I I show you the picture before you remember?
You gotta watch Kid,
งาน งานยังแบบว่า
Kid, Kid, Kid got the,
งานปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้นะคะ ก็แค่แค่แบบว่าสังสรรค์กันยังไม่จบนะคะ
Somebody following her,
Where, where,
right?
Yeah. I show you this. Okay.
Maybe, maybe
แต่ว่าก็
one of your ancestors.
เดี๋ยวยังไง Tukta ก็
Who, who is it?
จะจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
Let me see.
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta กับครอบครัวด้วยนะ คะ
No, let me see the picture.
โอเคค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะ คะ
This is the first time I got on camera.
Bye bye.
John Townsend
It was
See you, love you all.
Some,
It's very sensitive.
some suet. Really hard, you can't find it.
ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ